สวัสดีครับ สวัสดีคุณดูแล้วก็ผู้ติดตามทุกคนด้วยนะครับผมคลิปนี้นะครับเจอกันอีกแล้วกับพี่โรบี้กับช่อง Double God นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีของมาแจกให้เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูก็ช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดกิจกรรมนะครับ รับบัตรเปลี่ยนชื่อแล้วก็บัตรกาลิน่าเพชรฟรีแล้วก็โค้ดสกินปืนต่างๆนะครับผม ก่อนที่เราจะมาแจกของรางวัลกันเนี่ยหรือว่าแจกของกันเนี่ยผมขอไปดูกิจกรรมกันก่อนนะครับผม ตรงนี้เลยนะครับผมเป็นกิจกรรมนะครับผมอร่อยเหาะเกาะสวรรค์อะไรแบบนี้นะครับผมให้เราสะสมโทเค็นเนี่ยนะครับผมแล้วก็มากดตรงที่กระดิ่งเนี่ย มันก็จะสุ่มของรางวัลให้เรานะครับผมก็จะมีของรางวัลเยอะแยะมากมายเลยนะครับผม ตรงนี้เลย นี่นะครับผมตามนี้เลยนะครับมันก็จะอัพขึ้นตาม เลเวลที่เราอัพแล้วก็ทำกิจกรรมไปเรื่อยๆนะครับผมตรงนี้ก็จะทำความฝันของเหล่า NPC ให้เป็นจริงเพื่อรับรางวัลด้านล่างนะครับผมตรงนี้ ก็จะเป็น รางวัลนะครับตรงนี้ก็จะเป็นรางวัล login นะครับผม เดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะครับผมตรงนี้ก็ขอมาทำกิจกรรมกันก่อนนะครับผมกิจกรรมนะครับผมตรงนี้ก็จะมีโบนัสหรือว่าเข้าไปแชร์อะไรต่างๆก็สามารถเพิ่มได้นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นลงเล่น1เกมสร้างความเสียหาย Booyah 3ครั้ง Booyah 3ครั้ง หรือว่าสังหารศัตรู3ครั้งนะครับผมก็จะได้รับ อย่างที่ละ2ละ3ละ5แล้วก็3ด้วยนะครับผมสะสมโทเค็นเพื่อที่จะมาเปิดรับของรางวัลนะครับผมตรงนี้ แล้วเราก็สามารถเข้ามาตอบคำถามทำกิจกรรมตรงนี้ได้ด้วยนะครับผม ตรงนี้ผมก็ไม่รู้คำตอบนะว่ามันตอบยังไง แต่ก็จะขอแบบตอบ มั่วๆไปเลยแล้วกันนะครับผม นี่ก็จะเป็นตัวซันอีกคนหนึ่งใน FF นะครับผมทำแบบสอบถาม เราก็กดเข้าไปนะครับผมข้อที่1ตัวคุณเป็นแบบไหนมากที่สุด แล้วก็ ยึดเป้าหมายเป็นหลักนะครับผมแล้วก็มีพรสวรรค์ไม่เห็นแก่ตัว เอาตัวไหนก็ได้นะครับผมตรงนี้ก็ เอายึดเป้าหมายเป็นหลักแล้วกัน ข้อ2สไตล์การต่อสู้ประจำตัวของคุณคือไซส์ไอเทม ข้อ A นะครับไซส์ไอเทมมากมายอย่างไอซ์วอลและระเบิดเพื่อประสบการณ์ในการ สนามรบที่แตกต่างนะครับผมข้อ B ใช้อาวุธขึ้น โปรด ใช้อาวุธสิ้นโปรดคู่กายนะครับผมพร้อมสอยทุกคนที่เข้ามามันต้อง B อยู่แล้วนะครับผมระดับพี่นะอัพนะครับ เข้ามาก็พร้อมสอยอย่างเดียว อัดหัวอัดตัวไปไม่รู้จะโดนหัวโดนตัว ขอแค่ได้คิว มาข้อ3นะครับตำแหน่งในทีมของคุณคือ A ตัวแบก B สายฮิตสายฮิวเหรอหรือว่ายังไงสาย support ตัวแบกก็ได้ ก็ไม่ได้โหดนะครับทุกคน ก็กดยืนยันไปนะครับผมตรงนี้ก็ได้รับมา5ชิ้นเลย โอ้โหยังแจ่มยังสวย เดี๋ยวเราก็จะมากดกระดิ่งตรงนี้ เราตอบคำถามไปแล้ว เรากดไป กดมาตรงที่เขียวๆไอ้ตรงนี้เลยนะครับทุกคน มันก็จะเปิดให้เราอย่างนี้เลย นี่ไง ได้อะไรบ้างเนี่ย เติมอาหารเหรอ ก็กดไป1ครั้งแล้วเนาะก็ได้มาแล้ว เรามากดของรางวัลกัน รับของรางวัลรายวันอะไรต่างๆนะครับผมตรงนี้ก็เปิดไปเลย ชิ้นส่วนกรอบรูปอะไรต่างๆนี่นะครับผมตรงเมื่อกี้ก็เป็นแคนของพี่นะถ้าใครอยากเข้าก็สมัครเข้ามาได้เลยนะครับผม ตรงนี้นะครับสำหรับใครที่ใส่โค้ดมาเป็นก็กดมาตรงที่ประกาศนะครับผม แล้วก็กดคำว่าแลกโค้ดไอเทมแล้วทุกคนกดเข้าไปมันก็จะขึ้นมาหน้าที่ใส่โค้ดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีบัตรกาลีนาจำนวน1ใบมาแจกให้นะครับผมเป็นบัตรกาลีนาสุ่มเพชรตั้งแต่170เพชรถึง480เพชรนะครับผม สำหรับใครที่เข้ามาใส่ได้ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกด้วยนะครับผมสำหรับใครที่มาช้าก็อย่าลืมทำตามที่บอกนะครับนี่ก็จะเป็นบัตรกาลีนาจำนวน1ใบนะให้ทุกคนมาใส่เอาได้เลยนะครับผม มี สิทธิ์ลุ้นได้ทุกคนแต่ก็จะมี1คนเนาะที่ใส่ได้สำหรับใครที่คอโค้ดก็คลิปหน้าละกันนะครับผม เอาไปใส่ได้เลยนะครับผมตรงนี้ก็เป็นบัตรกาลีนาจำนวน1ใบเนาะเอาไปใส่เอาใครที่ใส่ได้ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากเข้ามาแจกบัตรจำนวน1ใบนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูก็ช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาช่วยกดไลค์กดติดตาม
Chegou a hora, solta o som.